หนุ่มทรงเจ็ดเด็ดการันตีเย็ด เจ็ดเคโคตรหล่อหล่อเท่เลยพี่อาร์มวะนี่โคตรเท่แล้วครับน้องๆกิจกรรมใหม่นะฮะเดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดูนะครับว่าต้องเล่นกันยังไงฮะ ไปกันเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกๆคนเลยนะครับผมหลังจากที่ GM เขาแจกชุดนี้ให้เราแล้วนะฮะนี่ชุดนี้ชุดผู้หญิงนะครับผม น่ารักมากเลยสักครู่นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นทางด้านของชุดผู้ชายแล้วล่ะชุดผู้ชายนี่ต้องเสียเพชรแล้วนะ ไปเราจะเอาเพชรฟรีที่ได้จากกิจกรรมเมื่อวานนะครับผม2ครั้งนะครับมาสุ่มกันนะว่าจะออกไหมลุงมีเพชรอยู่ที่ 5,042 เพชรนะครับน้องๆไปดูที่กิจกรรมกันเลยฮะ โอเคน้องครับหน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยนี่โคตรเท่ไปเลยน้องเป็นการ สุ่มนะครับเพื่อจะหาโทเค็นนะฮะมาแลกกับทางด้านของชุดผู้ชายตัวนี้นะฮะก็ง่ายๆเลยนะครับกิจกรรมก็คล้ายๆกับ กิจกรรมครั้งก่อนหน้านู้นเลยนะครับน้องๆของรางวัลก็
Okay.
มีดังนี้เลยนะฮะ บัตรสุ่มอีโวนะครับผมแล้วก็นี่โปรไฟล์สงกรานต์2021นะครับผมแล้วก็หน้ากากนี่เขาเท่ หน้ากากเขาเท่น้องๆเอ้ยหน้ากากไอ้คล้ายๆยักษ์อ่ะ เอ้ย เขาเท่ แล้วก็หินแปลงร่างนะครับ4อันแล้วก็ไอหินแปลงร่าง1อันนะครับถ้าได้เราโทเค็น4อันนะฮะจะได้หินแปลงร่าง1อัน1ก้อนเนาะแล้วก็5ชิ้นหินได้โทเค็น5ชิ้นก็จะได้ของชุดนี้เลยเฮ้ยโคตรเท่แพ็กซัมเบอร์เวฟนะครับผม นี่เฮ้ยข้างหลังเขียนว่าหล่อเท่ด้วยครับเฮ้ยราชาหล่อเท่ นี่ข้างหลังเขียนว่าราชาหล่อเท่โคตรเท่ไปเลยมีจระเข้นะครับผมแล้วก็ มีช้างน้อยอยู่ตรงกลางด้วย <laughs> มีช้างน้อยด้วยครับน้องๆแล้วก็มีรองเท้าแตะนะฮะทรงผมนี่จี๊ดมากเลย ไปดูกันนะครับว่า เราจะได้ไหมนะครับลุงจะสุ่ม5ครั้งเลยนะฮะเพื่อ ค้นหาโทเค็นนะครับเพื่อจะมาแลกนะครับผม ไปจัดไปน้อง ยาวๆเลย ยาวๆเลย ต่อเลย ต่อเลยต่อเลย ปึ๊บ มาแล้วหนึ่งครับน้องๆเฮ้ยสุดยอด ยาวไปยาวไปพี่น้องยาวไป ปึ๊ด ไม่ออกนะฮะยาวไปอีกครับน้องๆรัวๆมาอีกหนึ่งเฮ้ยมาไวเกินเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ไปอีก นิดนึงเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วต่อเลยครับน้องต่อเลยครับ ติ๊ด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  เกือบเกือบต่อต่อ ต่อไปเลยปื๊ด บัตรดีโวก็ยังดีต่ออีกต่ออีก ปื๊ดมาอีกหนึ่งหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวท่าเต้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวท่าเต้นนะโอเค จัดต่อ ปื๊ด ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ต่อเลยยาวๆต่อเลยยาวๆมาดูกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยมาอีกหนึ่งครับโอ้ยดวงดีเกินต่ออีกปื๊ด เกือบไม่ถึงต่อ รัวรัว รัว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 ปืดมาอีกหนึ่งโอ้โหดวงดีมากครับน้องๆ โอเคครับน้องๆตอนนี้ได้มา4แล้วน้องๆลุงจะเอาของในกระเป๋านะฮะไปแลก ลุงจะเอาของในกระเป๋าไปแลกนะ โดยลุงจะเอาทางด้านของ skin ปืนที่เรามีถาวรอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกตาลงตาล่าอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะบอกว่าเรามีหมดแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเรามีหมดแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปแลกนะฮะ นี่เราจะเอาไปแลก ดีนะกิจกรรมครั้งนี้จะมีบอกว่าเรามีอะไรอยู่แล้วบ้างนะฮะนี่ ได้กี่อันละหมุนได้3ครั้งเหรอ เอาขอเป็นสุ่ม ขอให้มันได้5ครั้งอ่ะ5ครั้งแล้วกัน ได้ไหม5ครั้งไปจัดไป ปื๊ด ลุงจะเก็บบัตรอีโวไว้นะน้องๆบัตรอีโวนี้จะเก็บไว้นะฮะแล้วก็พวกตรงตาล่านี่ลุงมีเยอะมากเลย เอาไปให้หมดเลยเอาไปใช้ให้หมดเลยแลกให้หมดเลย สกง skin เนี่ยนะพวกตารางตรงล่า skin ปืนเนี่ยมีหมดแล้วเอาไปใช้ให้หมดเลย ใช้ให้หมดใช้ให้หมดใช้ให้หมด อีก5ไป ปึ๊บ นิดนึงไม่ถึงไม่ถึง เก็บอาหารไว้นะครับลุงไว้เผื่อสัตว์เลี้ยงใหม่มาเนาะ เก็บนี่พวกนี้เอาไปให้หมดเลยเอาไปแลกให้หมดเลย เอาไปแลกให้หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยปืนฟรีทั้งนั้นเลย แลกให้หมดเลยแลกให้หมดเลย จัดไป มาแล้วครับโอ้โห ดวงดีมากครับน้องๆ โอ้ยดวงดีเกิน ดวงดีมากครับน้องๆเสร็จหมดแล้วนะลุงก็จะเลือกอย่างรวดเร็วเลยปุ๊บแล้วก็ ส่งมาห้องแต่งตัวเลย ปึ๊บโอ้โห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  โอ้ยเยอะเกิน โอเคครับน้องๆได้ครบแล้วนะครับโอ้โหลุงหมดไปแค่เพียง 1,300 เพชรเท่านั้นเองนะน้องๆโอ้โหดวงดีเกิน ก็กดรับไปเลยนะน้องๆนี่ โอ้โหโคตรเท่ใช้ไปเลยดีกว่าเท่เกิน หน้ากากอีกโอ้ยโคตรเท่ ลง นี่ แล้วก็มาแล้วครับน้องๆโอ้โห แพ็ค Summer Wave นะครับน้องๆราชาหล่อเท่พี่อาร์บอนี่ ก็เท่ไปแล้วน้องๆนี่เปิดไปเลยโอ้โหก็เท่น้องๆนี่ได้ก่อนเทก่อน โอเคครับน้องๆเดี๋ยวลุงไปเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะ เพื่อจะได้เข้ากับทางด้านของราชาหล่อเท่ของเรานะฮะใช้ทางด้านของ อารกแล้วกัน
É hora do show.
โอ้โหดูแต่งตัวดิไก่เกิน เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดใหม่เลย ใส่ชุดใหม่ทันทีครับ นี่ เขาเท่ หน้ากากอยู่ไหนนี่โอ้โหเขาเท่ สักครู่นะครับพี่เทนสักครู่นะครับ เขาเท่ไปเลยครับน้องๆแต่ลุงว่าปิดหน้ากากไม่ดีนะเอาหน้ากากออกดีกว่า เอาหน้ากากออกดีกว่าจะได้แบบหล่อๆไง ใช่ไหม บังหน้าบังความหล่อไม่ได้บังความหล่อไม่ได้ เฮ้ยมันต้องประมาณนี้เฮ้ยมันต้องประมาณนี้เขาเท่ เฮ้ยเท่ไปเลยเขาเท่ไปเลย นี่ครับน้องๆโอ้โหเท่เกิน โอ้เท่เกินน้องๆ ก็ประมาณนี้เลยครับน้องๆกิจกรรมนี้นะครับลุงค่อนข้างคิดว่าเอ็มจะเอามาแจกนะครับว่ามันง่ายมากๆเลยนะลุงนะ เพราะว่าเพชรเมื่อวานก็ได้ฟรีมานอกจากกิจกรรมนะครับผมตั้งพันกว่าเพชรนะที่ลุงได้มาเนาะเกือบ 2,000 เลยแล้วก็ลุงก็เอามาสุ่มเห็นไหมมันก็ออกเลยนะครับหมดไปแค่ 1,300 เพชรเท่านั้นเองนะน้องๆนะ ก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับน้องๆก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะน้องๆเล่นง่ายมากๆเลย ก็ขอให้น้องๆโชคดีได้มาเหมือนลุงนะฮะนี่เห็นไหมมีช้างน้อยตรงกลางด้วยโอเคนะฮะ โอเคนะถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆลุงก็จะมาทำการรีวิวและอัปเดตให้น้องๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ